ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้กะ เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมพบกันอีกแล้วกะ โดนๆนะครับเนาะได้ออกไม้เฮา กะ มามื้อนี้บรรยากาศกะ นี่นะครับฝนมาอีกแล้วนะ กะ ฝนกำลังมาครับตอนนี้กำลังเริ่มล้มครับผม กะนกเฮากะใส่นะครับ ใส่อยู่ห่มต้นอีห่มสร้างนะครับ ตั้งกล้องอยู่กลางกันแท้เลยนั่นเคสดำๆเธอเลยนะครับ เอากะ อ๋อรุ่นแล้วติดตามมึงนะครับผมหลักหนึ่งก้อนเข้าบ้านไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง หมายห้องกันนี่นะครับผม นั่งซุ่มนั่งลีอยู่ต้นยูค้าใกล้ๆนี่นะครับบ่กล้านั่งไกลดอก ลมกำลังมาครับบังเมื่อกี้บ่ลมเด้ พอถ้าเขาใส่นกนั่นลมมารถ นี่ครับ บรรยากาศ อ่ะสิได้ มีนกบ่เลยจังไหนบ่กะแต่ว่านกหาวอยู่ครับผม นกปลากำลังหาวอยู่ตอนนี้ บ่รู้ว่าสิมีนกเขาร่วมบ่ แต่เป็นตาได้อยู่ครับเพราะว่า เพิ่นว่านเขา นี่ครับว่านเขาแล้วนกเขาพวกนกเขาไฟนกเขาชวาเนี่ยมาลงกิน เขาที่เพิ่นว่านกะหลายพอสมควรอยู่ อาจจะมีนกเขาใหญ่ลงมาหวงแคว ตีตะไลลงมาแถวๆนี้ก็เป็นไปได้ครับผมก็ แต่ว่านกทรงสีหลายอยู่ครับเมื่อเนี่ยได้ยินเสียงหลายอยู่ เมื่อกี้ก็นะครับคู่กันอยู่ทางนี้แหละสองตัว ไม่รู้ว่าจะออกมาบ่อ้าก็ได้บ่ได้มื้อนี้ก็รอลุ้นรอติดตามเบิ่งไปนำกันครับผม ร้อยครับ จัดให้ เสียงซ้อนจัดหน่อยนะครับเอาตื่นครับตื่น มาแล้วครับ เสียงซ้อนจัดให้ เรียบร้อยครับผมหมานจนได้ครับเฮามือเนี่ย ก็ ทำแต้มแรกได้สำเร็จแล้วครับเจ้าแซงซอน นก กำลังไทยขนไก่สิเต็มนะครับผมน้ำหนายังเป็นขาวๆอยู่เนี่ย หน้าตายังเป็นขาวๆอยู่ จัดให้ก้อนฝนตกแล้วครับผม มาแล้วฝน ฝนอยู่หันกำลังตกครับผม แต่บ่รู้ว่าสิตกมาทางเฮาบ่แต่ว่าเบิ่งลักษณะแล้ว น่าจะตกเข้าไปทางในบ้านพุ่นละ คันมาทางเฮาก็เรียบร้อยครับผมใส่ประทันได้ นี่ครับ เข้าสู่ฤดูฝนแล้วครับเป็นแบบนี้ ตาใดนะครับผมทั้งแดดทั้งสีฝน บรรยากาศเฮามื้อนี้ พี่นะครับตั้งกล้อง ตั้งไกลเติบครับมื้อนี้ คลิปก็จะบ่สวยงามปานใด ตั้งกล้องบักไกลเลยครับผมนกกับมาตะทั้ง นี่แหละนกออกจากต้นนี้นะครับ ออกจากต้นนี้แล้วก็มาเข้าร่วมเลย ใช้เวลาพอสมควรครับก็สิลง ก็ตัดให้ชมแต่ตอน สำคัญแหละครับผม อ่ะหนึ่งแต้มแล้ว ก็เบิ่งอาการก่อนครับผม คันฝน คันฝนก้อนนี้บ่มาทางเฮาก็นี่ครับผมมันมีนกตัวหนึ่งเนี่ยเห่าอยู่ป่าเนี่ยครับเนี่ย เสียงดีครับผม เสียงดีแล้วก็เห่าพร้อมตีตะไล คูนกแม่นกแม่ไปตัวนั้นมันก็ตีตะไลน้ำไปคู นกแม่มาตัวนี้ก็ตีตะไลน้ำมาคูก็ แนมเบิ่งสักพักแล้วล่ะ มันบ่มานี่ครับผมเพราะว่าตัวนี้ตัวที่เฮาได้น่าจะหวงแควอยู่นี่ เฮาต้องไปแควพุ่นครับผม อ่ะ นี่นะครับ ถือว่ามันจนได้แล้วครับเฮาบ่ได้ออกตะโดนก็ ออกมามื้อนี้ก็มีหมานได้กำขาก็ถือว่าโอเคอยู่ครับก็ได้คลิป อยู่แต่ว่าคลิปอาจจะบ่สวยงามปานใดเพราะว่าเฮาตั้งกล้องไกล อ่ะครับผมเดี๋ยวเบิ่ง สถานการณ์ก่อนครับคันบ่เป็นตาไซก็สิเข้าบ้านเลยล่ะครับผม ครับผมกะ ลักสองก็ใส่ได้โดนเติบอยู่ครับผมบ่มีนกมาเลยนั่นใส่อยู่ ผมแกกันแท้นะครับผมยืน เฝ้าอยู่นี่นกกะเนี่ยครับนกป่า อยู่ในสวนที่เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่หั่นนะครับผม ใส่บ่ได้ครับเพราะว่าเพิ่นปล่อยงัวปล่อยควาย นกก็บ่ออกมาเลยครับแต่ว่าหมายดีดีครับผม มันเป็นเดินเนาะครับเนาะเนี่ยเพิ่นลามงัวลามควายอยู่หั่น ทางไหนนะครับผมบัดนี้ นกใส่เฮาใส่นี่มันบ่ออกมาครับเบิ่งต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆบัดนี้แถวเนี่ย ต้นมันไม้หมอๆบัดอยู่ทางไหนบัดนี้เพิ่น ยังว่าครับมันมีงัวมีควายอยู่หั่น คันเฮาใส่ก็คือสิบ่ได้ดอกก็สิมาเที่ยวลัดตะงัวตะควายก็ นกก็สิบ่มาพอดี ขันใส่กันโดนเติบครับบ่ออกมา ก็สิ นี่แหละครับผมได้ตัดจบ ซ้ำนี่นะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่าๆแล้วเพราะว่าเดี๋ยว บ่ายสามทีมงาน นัดไปเบื้องหนองปลาครับผมสิเอา สิไปจองทุนน้ำเพิ่น <laughs> สิไปจองป้อมจองทุนครับกับทีมงานกับเพิ่นโทรหาแล้วก็ สิได้ตัดจบได้แล้วครับผมก็ถือว่าได้ชมหลักหนึ่งละหลักที่สองก็บ่ได้ตัดให้ชมหรอกครับเพราะว่า บ่มีนกมาเถียงมาใกล้ ก็ประมาณนี้แหละกันครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าออกโดนๆก็มาแล้วละเฮาก็เลย บ่ได้หมานตะโดนแล้วนะครับนะก็อาจารย์ใหญ่ก็ไปอีกแล้วครับผม ลอยกันไปเฮ็ดงานอีกคือเก่าแล้วครับผมบ่ได้บอกกันเมื่อนั้น ไป เล่นว่าสิไปเล่นน้ำล่ะครับผมก็ แวะแล้ว อีแม่ว่า ไปแล้วว่าซั่นว่าจักเดือนนึงนี่ละว่าซั่นก็สิขึ้นมาบ้านเขาว่าซั่นว่าก็ ไปเฮ็ดงานล่ะครับผมอาจารย์ใหญ่เฮาเดี๋ยวก็ว่าโดนครับผมประมาณเดือนนึงแล้วเราก็ขึ้นมาก็ เล่นผู้เดียวแหละครับผมว่าเนี่ยก็ออกไม้ผู้เดียวต่อผู้เดียวก่อนแต่ว่าก็พอดีแหละครับช่วงนี้ก็ เหลือหนองปลาที่ว่าจองไว้น้ำเพิ่นก็ประมาณอีกสองสามหนองนี่ละกันจบฤดูกาล ลงปลาแล้วก็จะกลับเข้ามาต่อนกแล้วก็จะทยอยอัปเดตคลิปลงช่องคือเก่าเฮาคือเก่าแหละครับผม ก็ บ่ทันได้หายไปไสเด้อครับเด้อก็ นกก็ยังเลี้ยงยังเล่นยังต่อคือเก่า ก็สำหรับคุณพ่ออาจารย์ที่ว่าถามหากันหรือว่าช่วงนี้ ก็สิแปลกใจแน่แล้วครับเพราะว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปคือเก่า ก็อ่ะประมาณนี้แหละครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะ ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปนี้นะครับจะได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องของเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็มือนี้ครับผมอ่ะขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ